ได้รับเรื่องราวข่าวเศร้าทั้งแผ่นดินกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลายท่านหลายคนก็อาจจะ ไม่ถึงขั้นต้องเสียน้ำตา เพราะว่า เรารู้อยู่แล้ว เรา เตรียมใจมาแล้ว หลายหน่วยงานองค์กรเนี่ยถึงกับขั้นที่มีการ เตรียมการ กันไว้แล้ว เพราะเรารู้ดีว่า เรื่องของสังขาร เรื่องของวันเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย มัน พอมาถึงจุดนึงเราจะต้องเริ่มที่จะ วางแผน เตรียมตัวก่อนจะตายทำไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะ ก็รู้สึกเศร้าเล็กๆนะคะ แต่อยากจะบอกว่า นั่นคือกลับกลายเป็นแรงบันดาลใจ สำหรับดิฉันเลย เพราะว่า เราได้บรรจุงานของแม่หลวงแห่งแผ่นดินของเราเนี่ย ไว้ในงานของการสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชา หลายมิติเลย แล้วหลายโครงการก็ มันเป็นการประยุกต์หลอมรวมระหว่างศาสตร์พระราชากับศาสตร์ที่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีพันปีหลวงของเราเนี่ยนำเอามา ปรับประยุกต์ ไปเป็นทิศทางแนวทางของท่านนะคะ ส่วนหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องผูกพันเลยนี่ก็คือ การเป็นคู่ชีวิตเนี่ยเนาะเออ การเป็นคู่ชีวิตการมีใครสักคนอยู่กันจนถึงวาระสุดท้ายเนี่ย การมีเพื่อนมันจะกลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะมันก็กลายเป็นไม่ใช่เรื่องของผัวของเมียละมันเป็นเรื่องของเพื่อนมากกว่าเพื่อนร่วมชีวิตที่จะ อยู่ด้วยกันแล้วก็ดูแลประคับประคองกันนะคะที่จะอยู่กันไป วันนี้แม่หลวงแห่งชาติของเราแม่หลวงของแผ่นดินของเราก็เสด็จสวรรคต แล้วนับจากนี้ไปหนึ่งปีเนี่ยประเทศไทยจะอยู่ในภาวะที่เรียกว่าไว้ทุกข์ มีพระบรมราชโองการแล้วที่จะให้คนทั้งประเทศเนี่ยไว้ทุกข์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ประกาศมาในหมู่ข้าราชบริพารเท่านั้นนะคะ เราก็จะทำการไว้ทุกข์เนี่ยหนึ่งปี การทำการอย่างนั้นก็ดีเป็นธรรมเนียมพิธีการนะแต่อะไรก็ไม่ไม่ดีเท่ากับการปฏิบัติบูชาสำหรับสำหรับครูแก้วนะ ถึงมีความพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับ ถ้าเราเปรียบเทียบคำสอนของพระพุทธเจ้าอ่ะพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วใช่ไหมเราก็เอาพระธรรมคำสอนของพระองค์อ่ะมาเป็นแนวปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ เดินไปบนทิศทางที่มีกรอบของความรู้ที่หลักการที่จะเดินไปสู่นิพพานหรือวิมุตติหลุดพ้นตรงนั้นอยู่แล้ว เหมือนกันกับ ที่เปรียบเทียบอยู่ ระหว่างวิถีพุทธะกับวิถีปุถุชนเนี่ยพ่อหลวงรอเก้าเป็นผู้นำทางด้านวิถีปุถุชนคนธรรมดาเดินดินกินข้าวแกงคนที่มีวิถีชีวิต ยังยังคิดว่าตัวเองไม่สามารถวิมุตติหลุดพ้นยังคงเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย วิถีปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยสิ่งที่พ่อหลวงฝากไว้แทนตัวท่านก็คือเรื่องราวของ ความรู้คำสอน ผ่าน พระราชดำรัสพระบรมราโชวาทพระราชดำริ ผ่านโครงการต้นแบบมากมายหลายพันโครงการ จนกลายมาเป็นมหาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน ในนั้นน่ะจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าขาดคู่คิดขาดคู่ชีวิตขาดคนให้กำลังใจขาดคนที่จะมาสานร้อยเข้าร่วมกัน มนุษย์เราในคนหนึ่งคนเนี่ยแค่จิตใจเราเองเนี่ยมีทั้งขาวทั้งดำเนาะอ้าวเดี๋ยวคิดดีเดี๋ยวคิดไม่ดีความคิดมันเปลี่ยนไปเรื่อย วิญญาณเราเป็นดวงใหม่ไปเรื่อยๆมโนเราอีกมากมายที่มันเปลี่ยนแทบมันเร็วมาก ตามกันไม่ทันหรอก แต่อะไรล่ะมันจะเป็นกรอบที่มันจะตะล่อมเราไปด้วยกัน คนที่อยู่ด้วยจึงมีความสำคัญคู่ชีวิตจึงมีความสำคัญนะคะ วันนี้ก็ พ่อหลวงของแผ่นดินแม่หลวงของแผ่นดินของเรานะคะซึ่งถือว่าเป็น ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าปู่กับย่าแล้วเนาะอ่าเพราะว่าเราอยู่ในยุคของพ่อหลวงรอสิบแล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะเสด็จสวรรคตไปก็เป็นข่าวร้ายข่าวเศร้าของ ก็เชิญชวนให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการที่จะ ส่งเสด็จพระองค์ท่านสู่สวรรคาลัยแต่ว่าการส่งเสด็จที่ดีที่สุดก็คือการน้อมนำเอาคำสอนของพระองค์ท่าน ตั้งแต่พระราชสาวนีพระราชดำรัสพระบรมราโชวาทนะพระราชดำริของพระองค์ท่านน่ะมาสืบสานรักษาต่อยอดเช่นกัน เนาะ เช่นกันเลยเพราะว่าไม่เคยทิ้งแนวค่ะ งานของพระพันปีหลวงไม่ได้ทิ้งแนวของพ่อหลวงรอเก้าเลยแม้สักอย่างเดียวนะคะ ตั้งแต่อะไรมั่งอ่ะพระองค์ทำโครงการใหญ่ๆท่านรู้กันบ้างหรือเปล่านะ แต่ในขอบงานขององค์ความรู้ที่สถาบันเศรษฐกิจพอเพียงได้บรรจุเป็นองค์ความรู้สำหรับ สอนอยู่ในสถาบันเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของ เอ่อโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่อย่างเงี้ย บ้านเล็กในป่าใหญ่นี่คือเป็นโครงการในลักษณะที่ว่า ทำให้คนอยู่กับป่าได้ พึ่งพิงป่าป่าเป็นธนาคารอาหาร ป่าเป็นฟู้ดแบงค์ และคนสามารถอยู่กับป่าได้ด้วยคนมีวิถีชีวิตที่อยู่ดีกินดีแต่ป่าก็ยังยั่งยืน ซึ่งมันผนวกรวมกับการอนุรักษ์ป่าเข้าไปด้วย นี่คือลักษณะของโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในบ้านเล็กใน ป่าขอบชาย หรือหมู่บ้านชุมชนในขอบชายป่าเหล่านั้นแหละเป็นคนที่อนุรักษ์ป่า อนุรักษ์ต้นน้ำอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเป็นที่อยู่ของสิงสาราสัตว์เป็นที่ผลิตอาหารเป็นที่ผลิตยารักษาโรคเป็นที่ให้การอยู่ดีมีสุขต่อสังคมภาพรวมทั้งหมด โดยเฉพาะให้อากาศที่บริสุทธิ์นะคะ เรื่องที่เกี่ยวกับ ป่าอย่างหนึ่งก็คือโครงการป่ารักน้ำคนละโครงการนะ ของพระพันปีหลวงเนี่ยค่ะบ้านเล็กในป่าใหญ่นี่หนึ่งโครงการ ป่ารักน้ำนี่หนึ่งโครงการ เดี๋ยวท่านเป็นนักเรียนศาสตร์พระราชาท่านได้เรียนแน่ๆค่ะในรายละเอียดที่มันจะเอาไปให้ท่านจับไปใช้ได้เลย ป่ารักน้ำก็คือแนวของการ ผสมผสาน ระหว่างการ อนุรักษ์น้ำโดยจะต้องมีป่า เพราะว่าป่าเป็นที่เก็บน้ำทำไมถึงน้ำกับป่ามันอยู่คู่กัน พระราชดำรัสองค์หนึ่งของพระพันปีหลวงที่สำคัญมากสำคัญที่สุดด้วยซ้ำถึงขั้นเป็นวาทกรรมแห่งโลกวาทกรรมแห่งยุคเลยนั่นก็คือ พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ป่าที่จงรักภักดีต่อน้ำพระเจ้าอยู่หัวสร้างเขื่อนฉันจะสร้างป่า นี่เป็นพระราชดำรัสของพระพันปีหลวงค่ะ ได้เห็นไหมมันอยู่คู่กัน ทำไมป่ากับน้ำอยู่คู่กัน น้ำคือชีวิตค่ะ ป่าคือลมหายใจ ท่านจำสองคำนี้เลยน้ำคือชีวิต ป่าคือลมหายใจ มันขาดกันและกันไม่ได้ คู่ชีวิตสามีภรรยาคู่นี้ขาดกันและกันไม่ได้ เพราะมันต้องไปคู่กัน ชีวิตจะอยู่ได้ด้วยลมหายใจที่อยู่ได้ ต้องมีแบบพึ่งพิงพึ่งพากัน อันนี้มันเป็นปรัชญาชีวิตที่แฝงอยู่แล้วบอกสอนคนไทยได้เป็นอย่างดีว่าทำไมน้ำและป่าจึงมีความสำคัญกับ มนุษย์โลกมากมายขนาดนี้ แล้วบุคคลสองคนที่เป็นตัวแทนของน้ำและป่าที่พูดถึงอ่ะ อยู่ที่ประเทศไทย เป็นพ่อหลวงของแผ่นดินไทยเป็นแม่หลวงของแผ่นดินไทยเราด้วยนะคะ อันนี้กำลังจะบอกพวกเราว่า เราโชคดีเหลือเกินนะโชคดีมากๆค่ะ เอ่อ มันเป็นสิ่งที่จะบอกว่า โชคดีแล้วทำยังไง ปากดีแต่พูดว่าจงรักภักดีปากดีแต่พูดว่ารักแม่รักพ่อใช่ไหม ต้องปฏิบัติบูชา เราจะต้องเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปสู่มิตินั้นให้ได้ในการที่จะปฏิบัติบูชาคืนให้กับแผ่นดินค่ะ เพราะทั้งสองพระองค์ท่านเนี่ยทำเพื่อแผ่นดินค่ะ แล้วตอนนี้ทิ้งแผ่นดินร้างเอาไว้อยู่แต่ทิ้งเครื่องมือไว้ให้แล้วว่าคุณจะพัฒนาสานต่อสืบอายุแผ่นดินนี้ต่อไปได้อย่างไร นี่คือความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่เรามีอยู่คือมหาศาสตร์พระราชา ของทั้งสองพระองค์ท่านเลยนะ ป่ารักน้ำก็เป็นโครงการที่ส่งเสริมการปลูกป่า ให้เงินเดือนคนที่ไปอยู่ในโครงการป่ารักน้ำนะคะ สร้างเงินสร้างรายได้สร้างอาชีพสร้างความรู้ นะคะแล้วก็เอาไป ปฏิบัติการดูแลอนุรักษ์ป่าคู่กับน้ำนะคะคู่กันไปอันนี้คือป่ารักน้ำไม่จำเป็นต้องเป็นป่าต้นน้ำอย่างโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่คือป่าทุกที่ป่าชุมชนที่มันเป็นอาหารก็ไปสร้างโครงการ ป่ารักน้ำขึ้นมามีการทำฝาย ชะลอความชุ่มชื้นมีการ เสริมพืชอาหารสร้างเป็นฟู้ดแบงค์ให้กับชุมชนนะคะ เนี่ย เราก็เรียนรู้ให้ชุมชนเรียนรู้แล้วก็ดูแลทั้งป่าและน้ำอยู่ด้วยกันตรงนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นป่าต้นน้ำอย่างโครงการบ้านเล็กใต้ป่าใหญ่ก็ได้นะคะบ้านเล็กในป่าใหญ่ นะสองโครงการละสำคัญของ พระแม่หลวงของแผ่นดินเราเลย บ้านเล็กในป่าใหญ่ป่ารักน้ำมีโครงการนึงสำคัญมากสำคัญมากกับเศรษฐกิจเข้ากันกับหลักศาสตร์พระราชาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรอเก้าที่สุดนั่นก็คือโครงการฟาร์มตัวอย่างค่ะ และโครงการฟาร์มตัวอย่างนี้แหละพ่อหลวงรอสิบสืบสานได้ชัดเจนที่สุด ในในปีที่โควิดกำเนิดขึ้นค่ะฟาร์มตัวอย่างทุกแห่งของพระพันปีหลวงค่ะถูกพ่อหลวงรอเก้าใช้เป็นแหล่งพักพิงสร้างอาชีพเป็นที่กักกันโรคแล้วก็เป็นที่สร้างอาชีพให้กับคนที่ป่วยโควิด ทุกคนเข้าไปในนั้นมีอาหารการกินดีมีสุขภาพที่ดีมีศูนย์บัญชาการในการป้องกันรักษาโควิดอยู่ในนั้น สร้างงานสร้างอาชีพ คนตกงานเยอะเนาะเออคนตกงานแล้วก็ถูกไล่กลับบ้านเนาะโควิดอะ หยุดสิบสี่วันนี้ทำอะไรกินนะคะทั้งๆที่ตัวเองก็ป่วยต้องหากินด้วย ป่วยก็ยังต้องกินนึกออกไหม ป่วยก็ยังต้องหาใส่ปากนี่แหละ มนุษย์มันเป็นอย่างนั้นนะ ฟาร์มตัวอย่างถูกใช้ในไปในเรื่องของการที่จะเฝ้าระวังรักษาดูแลสุขภาพประชาชนที่ตกงานที่ป่วยที่ที่ป่วยที่ตกงานที่ต้องกลับไปอยู่ถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองแล้วไม่รู้จะทำอาชีพอะไร ฟาร์มตัวอย่างจ้างงานฟาร์มตัวอย่างฝึกอบรมให้ฟาร์มตัวอย่างให้ทุนบริหารทุนไปประกอบอาชีพทุกอย่าง เพราะฉะนั้นในในช่วงนั้นหรือแม้กระทั่งช่วงนี้นะ ใครใครอยู่ใครอยู่ ใครอยู่ที่สกลนครไหม ใครอยู่สกลนครนะคะ คุณแอดมินใครอยู่สกลนครนะคุณหมอ
ท่านไหน ท่านไหนอยู่บ้างยกมือขึ้นค่ะ
สกลนครน่ะ ดิฉันกำลัง กำลังจะไป
รู้สึกว่ามีนะแต่สกลนะวันก่อน
อ่ามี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 
ที่เราได้รู้สึกว่ามีนะคะพวกเราอ่ะ
อ่า มีมีโครงการจะไปจะไปที่ฟาร์มตัวอย่างที่สกลนครนะคะเพราะว่าที่ที่อ่าบ้านบ้านทรายทองอ่ะอยู่ที่ปทุมวาปีนะคะเป็นฟาร์มตัวอย่างของสกลนครที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยทีเดียวนะคะ มีงานวิจัยตัวหนึ่งที่ที่ครูแก้วต้องไปลงตรงนั้นอยู่เนาะไปเก็บงานนะคะ อันนี้คือเป็นเป็นเรื่องฟาร์มตัวอย่างที่มันสร้างเศรษฐกิจให้กับคนจริงๆแล้วก็ให้รอดพ้นดูแลเรื่องสุขภาพตัวเองได้มีวิชาดูแลตัวเองค่ะ ที่เขาบอกว่าเฮ้ยเราเป็นหมอรักษาตัวเองไม่ได้นะเว้ยทำแคปซูลฟ้าทลายโจรนี่ห้ามนะเว้ยไม่ได้ใบแพทย์แผนไทยไม่ได้อะไรห้ามทำนะ แปรรูปไม่ได้ทำไม่เป็น ไม่มีเงืดอีกต่อไปแล้วสำหรับหลักการพึ่งตนนั้นเราทำเองใช้เองแล้วก็ดีกว่า ดีกว่าระบบธุรกิจทำอย่างแน่นอน องค์ความรู้เหล่านี้มันกำลังถูกเปิดเปลือยออกมาแล้วเราก็กำลังจะเอาประชาชนเข้าไปเรียนรู้ผ่านฟาร์มตัวอย่างเนี่ย ฟาร์มตัวอย่างก็มีเยอะมากนะคะเหมือนกันกับกับโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะคะหรือป่ารักน้ำก็เหมือนกันนะคะฟาร์มตัวอย่างก็เหมือนกันมีแทบทั่วทุกประเทศเลย ตอนนี้เราตกงานเราไม่มีอะไรจะกินนะ เดินไปเลยไปที่ฟาร์มตัวอย่างเลย คุณจะได้ทุกอย่างดังปรารถนาเพราะนั้นคนหมดสิ้นหนทางไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้โอ๊ย ไปอาศัยพระบารมีของท่านค่ะ ตอนนี้พ่อหลวงรอสิบเนี่ยสืบสานรักษาต่อยอดโครงการฟาร์มตัวอย่างทุกพื้นที่เลยนะคะ อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโดยตรงเลย เศรษฐกิจและภูมิปัญญาที่มันมาแมทชิ่งกันก็คือโครงการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ การฟื้นฟูช่างสิบหมู่ ตั้งแต่เรื่อง เส้นทางสายไหมเลยนะ ไหมไทยไปสู่ทั่วโลก อ่าเนี่ยเดี๋ยวบรรดาท่านสุภาพสตรีสุภาพบุรุษทั้งหลายในห้องนี้นะ <laughs> เราควรจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชุดชุดเขาเรียกว่าชุดผ้าไหมที่มันออกงาน คืออย่างนี้มันเป็นเรื่องราวของการสืบสานซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมไทยนะคะ งานวิจัยของพระพันปีหลวง มีอยู่หนึ่งงานที่เป็นบนเส้นทางสายไหมเอาผ้าไหมของไทยอ่ะจังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะเอาไปตัดเป็นชุดไทย ชุดไทยมีถึงเจ็ดยุคด้วยกันไทยจิตรลดาชัยจักรีไทย บรมพิมานไทยอู้ ชุดไทยสวยๆแบบมีประมาณเจ็ดเวอร์ชั่นอืมเนี่ยนะคะ เป็นงานหนึ่งที่เราจะสามารถ ส่งเสริม หมายถึงว่าสนับสนุนนะเนาะสนับสนุน ผู้ประกอบการหรือว่าเกษตรกรที่เขาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่เขาทอผ้าไหม จะภาคไหนก็มีทอทั้งนั้นเลยค่ะไม่ต้องไปงึดว่าอยู่แต่อีสานหรือเหนือไม่ที่ไหนก็มีค่ะผ้าทอค่ะจะเป็นผ้าทอลายไทยอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นการอนุรักษ์ เอ่อทำไมถึงชวนใส่ชุดไทยเนาะผ้าไทย อ่าครูแก้วนี่เวลาเวลาออกงานก็ต้องใส่ผ้าไทยเหมือนกันนะแต่ส่วนมากก็เป็นผ้าฝ้ายค่ะผ้าทอฝ้ายเพราะอะไรมันอยู่ใกล้บ้านมันหาง่ายไงอ่า นะคะก็จะประมาณอย่างนั้น ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ ถามว่าเป็นปฏิบัติบูชาไหมปฏิบัติสิเพราะคุณมีส่วนในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ที่เขาอยู่ต้นน้ำไง เราเป็นคนอยู่กลางน้ำปลายน้ำแล้วก็โอ้ไม่มีปัญญาไปปลูกหม่อนเลี้ยงไหมไม่มีปัญญาไปทอผ้าแล้วค่ะเราก็สนับสนุนกันเราจะอยู่มิติไหนก็แล้วแต่บนเส้นทางการพัฒนาตรงเนี้ย แต่พระพันปีหลวงทำครบวงจรค่ะทำเรื่องเหล่านี้ครบวงจรเลยบนเส้นทางสายใหม่เนี่ยพระองค์ทำเยอะมากแล้วก็ยังเผื่อแผ่ไปถึงช่างสิบหมู่ทุกมิติเลย ตั้งแต่งานจักสานเนาะ ภาคใต้มีอะไรนะ กระเจากระจูดอะไรนะ อะไรนะเป็นเส้นทออ่ะใครรู้นะ ภาคใต้มันมีตัว
อืมเสือเสือกระจูด
กระ กระจูดใช่ไหมเป็นพืชของภาคใต้ใช่ไหมอีสานเขามีกกอะนะ
เสือกระจูดยังค่ะ ค่ะ
อ่างานงานอย่างเงี้ยเป็นกระเป๋าเล็กๆที่เป็นเส้นกระจูดอะที่เป็นเล็กๆอะ โหวิจิตรพิสดารมากสวยมากๆนั่นคือสิ่งที่กำลังจะบอกว่า นี่นี่ต่างหากที่ได้ทั้งเศรษฐกิจได้ทั้งอัตลักษณ์ได้ทั้งวัฒนธรรมวิถีได้ทั้งการช่วยเหลือเกษตรกรบนพื้นฐานของความให้เขา มีความพออยู่พอกิน มีสักกี่กิจกรรมที่มัน ครบเวอร์ชั่นขนาดเนี้ย มีสักกี่เรื่องที่สามารถยังประโยชน์ได้หลายๆหลากมิติมากขนาดนี้ แต่จงไปสังเกตเลยค่ะศาสตร์พระราชาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทุกๆกิจกรรมนะ มีประโยชน์หลากหลายและครอบคลุมทั้ง ทางตรงและทางอ้อม เพราะว่าอะไรการยังประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมมันเป็นความยั่งยืนนะเป็นความยั่งยืนจริงๆเลย ซึ่ง กระบวนการอื่นหน่วยงานราชการหรือกฎหมายหรืออะไรต่างๆที่ แม้กระทั่งภาคเอกชนภาคอะไรต่างที่เขาทำเนี่ย เขาไม่ทำเส้นการพัฒนาให้เป็นรูทให้เป็นเส้นทางเดียวกันให้อยู่ในกระบวนการเดียวกัน แต่กลับเลือกที่จะตัดตอนตัดตอนตัดตอนการพัฒนา เราถึงเป็นเหมือน เอ่อรู้ก็รู้ไม่เต็มอ่ะเป็นคนไม่เต็มบาทอ่ะมันจะเป็นสามสลึงอยู่ตลอดอ่ะ หรือบางทีก็ เวอร์วังอลังการปริญญาเอกหลายใบ มันก็เลย คนคนเกินบาทอ่ะ ไม่มีความพอดีอ่ะ เต็มบาทมันคือพอดีค่ะพอดี <laughs> พระก็ยังฉันอยู่แต่ในบาทนะ มันหมายถึงทั้งบาทเงินและบาทพระอันแหละความพอดีน่ะ <laughs> ให้มันเต็มบาทอย่างนั้นนะคะ แล้วอะไรล่ะมันจะมีมิติของความพอดีขนาดนั้นได้อะ มันต้องใช้ปัญญาในการไป เติมเต็มตรงนั้นด้วยต้องเรียนรู้ว่าเป็นวิชาแท้หรือเปล่าที่เอาไปเติมจนล้นอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้เรียนไปมากมายโอ้เรียนไปจนถึงไปขั้วโลกแล้วอ่ะ เรียนจนไปดาวอังคารจองตั๋วไป มีเงินอภิมหาเศรษฐีตอนเนี้ย กำลังกำลังถูกหลอกอยู่เรื่องสองเรื่องนะเช่น เอาสเต็มเซลล์ของเราเนี่ยไปไว้ที่ยานอวกาศนี่ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอามันกลับลงมาไปบินรอบ รอบโลกสัก กี่ปีก็ว่าไปนะเออเหมือนฝากธนาคารไว้อย่างเงี้ยนะ <laughs> มีเงินก็ทำแต่ว่าเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ถ้าคุณไม่วิมุตติหลุดพ้นไม่ไปอยู่โลกนิพพานคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะหยุดการเวียนว่ายตายเกิด แก่เฒ่าชราได้หรอกค่ะมันไม่มีวิชาอะไรหรอก สิ่งที่เราไม่มีอ่ะคืออวิชชาเห็นไหมเราก็รู้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้แหละ ท่ามกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะ มีอะไรที่ไม่รู้อีกตั้งเยอะแล้วจะไปเสียเวลารู้เพื่อ ชีวิตมันอยู่แค่แปดสิบปีเองรู้เพื่ออะไร พ่อพันปีหลวงอายุเท่าไหร่คะ โอ้โหมีคนไปกวาดซื้อลอตเตอรี่กันหมดแล้วมั้งป่านเนี้ย เก้าสิบสาม
เก้าสามเก้าสาม
เก้าสิบสามนะคะ
เวลาสวรรคตยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ด
น่านได้เลขมาเพิ่ม <laughs> ได้เลขมาเพิ่ม เอาละค่ะนี่คือหนึ่งโครงการนะคะเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงเป็นแม่แห่งชาติเป็นแม่หลวงแห่งแผ่นดิน แล้วก็ได้รับการยกย่องเป็น พระมารดาแห่งความหลากหลายทางชีวภาพด้วยความที่พระองค์ทำงานด้านป่าอนุรักษ์ป่าส่งเสริมการปลูกป่าอนุรักษ์ต้นน้ำเป็นคู่ชีวิตที่สำคัญที่สุดมันจะขาดกันไม่ได้เลยกับพ่อหลวงรอเก้าที่ผ่านมานะคะซึ่งก็ถือว่า เราอะอย่าไปใกล้เกลือกินด่าง ถ้าเรารักพ่อเรารักแม่ของแผ่นดินจริงๆอะ เราจะต้องไม่สักแต่ว่าใส่ชุดดำนับจากนี้แต่ว่าเรามันจะบอกว่าปฏิบัติบูชา ด้วยการน้อมนำเอาคำสอนเหล่านั้นเข้าไปค่ะ อะไรที่ท่านต้องการเป็นองค์ความรู้อะค่ะซึ่งเชื่อมั่นว่าเป็นองค์ความรู้ที่ไม่ถูกตัดตอนไม่ถูกการสร้างความเข้าใจผิดหรือไม่ถูกดึงไปสู่ระบบธุรกิจเป็นเม็ดเงินไปสร้างผลกำไรกับใครบางคนบางกลุ่มบางพวกเท่านั้น การจะหลีกหนีสิ่งเหล่านั้นท่านต้องหาให้เจอความรู้แท้ ความรู้แท้ที่จะบอกว่านี่แหละใช่ นะคะ ซึ่งดิฉันเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ถอดองค์ความรู้เป็นบทเรียนจำนวนมากในหมวดดินน้ำป่าคนที่พูดถึงในศาสตร์พระราชาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้ปรึกษากับคุณหมออยู่เนาะคุณหมอแอดมินอยู่ว่า เอ่อ อีกไม่นานนะคะเราจะเราจะคลอดหนังสือ ที่มีคุณค่ามากนะคะซึ่งจะแมทชิ่งงานของพระพันปีหลวงเข้าไปด้วยเป็นเรื่องราวของการ ทำหนังสือที่ทรงคุณค่าขึ้นมาเล่มหนึ่งของแผ่นดินเลยทีเดียวนะคะที่จะนำเอาองค์ความรู้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะไป บรรจุเอาไว้เป็น เป็นอภิมหาศาสตร์ของแผ่นดินเรานะคะฝากไว้ให้แผ่นดินร่วมกัน ซึ่งพวกท่านมีส่วนร่วมอย่างไรส่วนร่วมในการที่จะสนับสนุนต่อยอด มีส่วนร่วมในการที่จะร่วมกันสืบสานสิ่งเหล่านี้เอาตำราเหล่านี้ลงไปบนแผ่นดินจริงๆคนละเล็กละน้อยก็ยังดีนะคะ คนละเล็กละน้อยก็ยังดีในการที่จะปฏิบัติบูชา เนาะอันนี้ก็เหมือนกับเกินหัวไปสักโอ้เกือบยี่สิบนาทีแล้วนะคะ แต่เราเป็นอย่างนั้นได้ วันนี้ วันนี้มีประเด็นจะเปิดใจกับท่านห้องนี้เป็นห้องเปิดใจเป็นห้องที่กำลังจะหลอมรวม ขอโทษดิฉันกำลังจะครูแก้วกำลังจะ ขออนุญาต เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้หลักจิตวิทยาในการเปลี่ยนความคิดท่านนิดนึงทำไมต้องเปลี่ยนบางท่านบางคนไม่ต้องเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าท่านน่ะเป็นคนที่ใช่อยู่แล้ว แล้วก็วัยวันของชีวิตเนี่ยท่านสละตะชั่งน้ำหนักได้แล้วว่าอะไร ดีไม่ดีอะไรจริงไม่จริง นะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในวัยวันของท่านอยู่แล้วว่า ท่านมีภูมิของท่านเองอยู่แล้วแต่มันมีความสำคัญอย่างนี้ว่า เราจะถ่ายทอดภูมิประสบการณ์ของท่านอย่างถูกหลักการ หรือเพื่อช่วยมวลมนุษยชาติลำดับเป็นขั้นเป็นตอนไปเนี่ย เราจะมีเทคนิคในการถ่ายทอดหรือช่องทางในการถ่ายทอดอย่างไร หรือเป็นช่องทางในการบอกต่อสังคมอื่นได้อย่างไร เราจะต้องทำความคิดของเราให้มันตรงกันก่อน ต้องตรงกันก่อน ทิฏฐิสามัญญตาความเห็นต้องตรงกันเสียก่อน นะคะ ความเห็นตรงกันนั่นก็คือเราจะต้องรู้จักที่จะ มีส่วนร่วมในสามร่วม ร่วมแรกก็คือการที่จะต้องร่วมคิดค่ะ มันไม่มีอะไรที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรระดมพลังสมองอะ แล้วดูดูท่านทุกคนสิคะ ล้วนแล้วแต่ เป็นปรมาจารย์ของตัวเอง แต่กำลังจะเอาความเป็นปรมาจารย์ผู้ทรงภูมิผู้รู้ของท่านอายุหกสิบปีอัพเนี่ยออกมาเป็นครูแห่งแผ่นดินได้อย่างไร อันนี้คือนัยยะความสำคัญเพราะเราคุยกันใน ไม่มีใคร ใครอายุต่ำกว่ายี่สิบมีไหมคะเนี่ย ไม่มีแล้วอ่ะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ประสบการณ์ของท่านคือต้องเอามาคิดร่วมกันค่ะ คิดร่วมสองทำร่วมอ่าอย่าสักแต่ว่าคิด <laughs> สักแล้วสั่งแต่คนอื่นทำไม่ได้อะค่ะมันก็ต้องฝึกใจตัวเองให้ให้เริ่มคิดได้อะนะคิดได้แล้วก็ต้องทำได้ทำได้แต่ว่าเราอย่าไปทำคนเดียวไว้ละป่านนี้แล้ว คิดก็อย่าไปคิดคนเดียวทำก็อย่าไปทำคนเดียวเพราะฉะนั้นคิดร่วมทำร่วมข้อสามได้แน่นอนค่ะ ข้อสามได้แน่นอนคือประโยชน์ร่วม ไม่ทิ้งกันไปไว้ข้างหลัง ไม่ ไม่สักแต่ว่า และไม่ถีบหัวใครส่งไปไหนด้วย <laughs> ไปด้วยกัน คิดร่วมทำร่วมประโยชน์ร่วมนี่คือ กระบวนการที่จะทำให้ ยึดโยงคนในสังคมอยู่บนฐานของบรรทัดฐานเดียวกันของการพัฒนา คิดร่วมทำร่วมประโยชน์ร่วมนะคะ เรามามองกันมิติของ ทั้งสามมิติเนี่ย แล้วก็พยายามจะบอกทุกท่านว่าท่าน ควรจะ มีความคิดในการที่จะ คิดร่วมมิติใด มิติใดก็คือตามประสบการณ์ของท่านถูกไหมตามความรู้ของท่านในการที่ท่านจะมาเป็นครูของแผ่นดิน
สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ธรรมะลพบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ สองก็คือการทำร่วม ทำร่วมนี่หมายไม่ใช่เฮโลกันไปเอามื้อ ในในมิติของนักเรียนศาสตร์ประชามีการไปเอามื้อคือไปลงแขกไปลงแขกกันนะคะไปเอามื้อกันนะนะ แต่ว่า ทำร่วมของเราคือเอาวิชาความรู้ที่คิดร่วมเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยไปทำที่บ้านท่าน นะคะไปทำที่บ้านท่านแล้วก็การรับประโยชน์ร่วมคือ ให้คงประโยชน์นั้น ไว้ภายใต้ แบรนด์เดียวกัน พอจะเข้าใจไหมเหมือนกับการตั้งองค์กรปิดทองหลังพ่อเนี่ยค่ะทุกท่านมีแบรนด์แล้วค่ะ แบรนด์ปิดทองหลังพ่อนี่แหละ แต่แง่แง่การไปสร้างเศรษฐกิจแง่ของการไป สร้าง เม็ดเงินอะไรเพื่อไปปลดหนี้ของท่านหรือเพื่อไปทำกิจกรรม ยังประโยชน์ให้กับเศรษฐกิจชุมชนหรือครอบครัวท่านหรือตัวของท่านน่ะมันอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นชื่ออื่น <laughs> ใช่ไหมคะเออนี่กำลังถึงจะบอกว่า มันถึงต้องมาช่วยกันคิดไงคิดร่วมทำร่วมประโยชน์ร่วมสามเรื่องนี้ วันนี้เปิดใจวันนี้ ท่านเข้าใจสิ่งที่ครูแก้วพูดไหมคิดร่วมทำร่วมประโยชน์ร่วม ท่านจง พูดในมุมของตัวเองออกมาในเรื่องสามเรื่องนี้ค่ะ ท่านคิดร่วมท่านคิดว่าท่านจะคิดอะไรร่วมกับพวกเราทุกคน ทำร่วม ท่านจะทำอะไรร่วมกับทุกคนในองค์กรปิดทองหลังพ่อของเราเนี่ยและสาม ประโยชน์ร่วม ท่านหวังประโยชน์อะไรจากพวกเราทุกคน คุณหมอแอดมินจด การบ้านเปิดใจทันไหม
กำลัง กำลังจดเจ้าค่ะ
คิดร่วมทำร่วมประโยชน์ร่วม
ท่องประโยค
ในมุมมองของ ในมุมมองตัวตนของท่านความสามารถของท่าน ท่านจะทำอย่างไร อ่าคนละสองนาทีสามนาทีอ่าเชิญแอดมินค่ะ
เชิญ